สวัสดีค่ะเพื่อนๆว้าววันนี้นะคะเรามีช้อนเงินโบราณมาฝากกันนะคะนี่เลยค่ะงดงามแล้วก็หรูหราสุดๆเลยนะคะเป็นเงินแท้นะคะทรงใหญ่นะคะตักน้ำแกงนี่ไม่เลอะเทอะแน่นอนค่ะทรงลึกแล้วก็ใช้งานดีดีนะคะท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะคะสามารถส่งให้ได้นะคะตอนนี้จากสวิตเซอร์แลนด์มาถึงเมืองไทยแล้วค่ะพร้อมส่งนะคะตอนนี้ปุ้ยแอนทิคของสะสมมีสินค้ามากมายหลากหลายเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันหมื่นหมื่นชิ้นเลยนะคะสนใจชิ้นไหนก็บอกมาเลยจ้าเพราะว่าปุ้ยแอนทิคของสะสมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะปุ้ยอยู่ยุโรปค่ะหางานเองนะคะนี่ค่ะการันตีว่าเป็นงานแท้แล้วก็งานโบราณแท้ด้วยค่ะสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยจ้าสวัสดีค่ะ